เคนโตเส้นโซบะติดหัว พาเด็กๆมาดูนี่นะคะซัปโปโรโดม
半端ねえ。
เคนโตเดส
え
เอ็มไอ
え
はいこれタクミอ่ะทุกคนมาดูชุดพี่ทาคุมิ
Hokkaido Family.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Hokkaido Family อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะทุกคนอาให้ดูนะคะ นี่เรามาแบบว่าแปลกที่แปลกตานะคะ ซึ่งไม่ใช่บ้านเรานะคะ เราพาเด็กๆมาเที่ยวออนเซ็นนะคะ นี่นะจ๊ะเป็นวิวข้างนอกนะคะ เมื่อเช้าเพิ่งจะมีหิมะตกไปสดๆร้อนๆนะคะ อันนี้เราถ่ายจากหน้าต่างในห้องพักนะคะ ทุกคน เอ่อมันเป็นออนเซ็นนะที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะคะ อ่านี่ แพนไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้นะ มันสวยมากทุกคน แล้วที่นี่หิมะจะตกบ่อยนะคะ ตกบ่อยกว่าแถวบ้านหญิงนะ แถวบ้านหญิงหนาวกว่า แต่ว่าหิมะตกไม่บ่อยเท่าที่นี่นะคะ ในซัปโปโรเนี่ยหิมะจะจะเยอะกว่าเนาะ ทุกคนดูข้างล่างอ้าวเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำไหลผ่าน
家に帰る。
นี่ จริงๆเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคนเรามา
なんか学校みたいじゃない。
ตั้งแต่เมื่อวานเนาะแล้วเราก็พักคืนนึงแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะ
ねえ。
เรามาพักด้วยกันสองคืนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปข้างนอกนะคะ พาเด็กๆไปเล่นที่ น่าจะไปที่ซัปโปโรแหละ ที่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่ใน ตัวซัปโปโรนะคะ จะอยู่ห่างออกมาจากซัปโปโรนะคะ ประมาณสักขับรถก็ชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นข้างนอกนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านจะพาขับรถไปที่ไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะอ่ะรูดซิปเองสิ รูดซิปสิคะ อ่ะทุกคนสวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ทากุมิเคนโตเซริกาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะอะอะอะぷぷぷぷぷぷぷドレミファソラ
<laughs> เคนวะ ไอ เคนสวัสดีครับก่อน
ドドレミバイバイ。
<laughs> บายบาย ไอ
鍵持ってる？これ白いよね。いち
พ่อบ้านบอกว่า
動画動画
จะพาเด็กๆไป เล่นนะคะที่ซัปโปโรโดมนะคะ เห็นเขาบอกว่าในซัปโปโรโดมมันจะมีที่ให้เด็กๆเล่นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวใกล้ใกล้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันนะจ๊ะซัปโปโรโดมจ้า เราจอดรถไว้ฝั่งนู้น เราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยว โอ้ยหนาว เดี๋ยวไปที่จอดรถเดินไปที่จอดรถกันนะคะ ให้ทุกคนดูหิมะ เยอะมากซัปโปโรหิมะเยอะแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ แถวบ้านหญิงหิมะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ นี่นะจ๊ะซัปโปโรโดมนะคะ
着いた？
หมวยน้อยมาหลับอะไรตอนนี้ถึงแล้วลูก เมื่อกี้ยังตื่นคุยกันอยู่เลย <laughs> ผ่านไปห้านาทีหลับ เคนเคนโอโคสเตเซริโอเซริโอโคสเต
え、寝てんの？
โอโคสเตอ่ะปลุกน้องหน่อยปลุกน้องอุ้ยปลุกน้องหน่อยโอ้ย <laughs> มันไปกระซิบอะไรโอ้โอ้ย <laughs> เฮียนะ <laughs> เอาไปไปไป ตอนนี้เรามาถึงซัปโปโรโดมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปที่หาที่เล่นกันนะคะ เขาจะมีเป็นคิสแลนด์นะคะ ก็เป็นที่สำหรับให้เด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ พาเด็กๆไปเล่นกันจ้า ไปปล่อยพลังจ้า
バイバイ。ギター、ギター、ギター。はい。これ何？でかいな、この人って。
สำหรับซัปโปโรโดมที่นี่นะคะ มันก็เป็นที่ให้มาแข่งนู่นแข่งนี่นะ แข่งกีฬาเนาะ แข่งเป็นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะคะ ทีมทีมฟุตบอลของญี่ปุ่นเนาะ หรือไม่ก็เป็นการจัดคอนเสิร์ตนี่นะคะ เป็นพวกนักร้อง นี่นักร้องที่เคยมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่เขาก็จะมีแบบว่าบันทึกเอาไว้เป็นภาพนะคะ เป็นลายเซ็นเอาไว้ตรงนี้ เป็น เป็นเสื้อเสื้อชุดกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ ทีมไหนทีมไหนที่เคยมาแข่งเคยมาอะไรนะคะ เขาก็จะมีบันทึกอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นตู้โชว์ตรงนี้นะคะ นี่การมาซัปโปโรโดมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการมาครั้งแรกของเรานะ พ่อบ้านก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ แม่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มา เราไม่ได้มาดูอีเวนต์ ไม่ได้มีอีเวนต์นะคะ วันนี้เราแค่พาเด็กๆมาเล่นเฉยๆนะคะ
いや。
いつもこれぐらいなんでもないでしょ。
いや。
ほれほれ。
いや、
いい、はい。
どうなってんの？ここから落ちたら怖いよ。
นี่พาเด็กๆมาดูนี่นะคะซัปโปโรโดม
落ちたら半端ねえよ。
นี่ อุ้ยเป็นครั้งแรกที่หญิงได้มานะเนี่ยที่ได้มาแบบว่าสนามแบบนี้นะคะเป็นโดมแบบนี้เนาะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มานะคะ นี่เป็นหลังคาเนาะ เวลาฝนตกอะไรก็ไม่เปียกนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะแข่งได้เยอะนะเบสบอลเป็นเอ่อแข่งสนามบอลก็ได้เวลาเวลามีสนามบอลเขาก็จะเอาหญ้ามาปู เขาก็มาทำเป็น หญ้าปูแล้วก็เป็นที่กั้นนู่นนี่นั่นนะคะ นี่ เอามีเปียโนด้วย ไปหาที่เล่นกันจ้ะมันจะมีโซนให้เด็กเล่นอ้าตรงนู้นไงนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วโอกาสามีไตโออาโซบุโตโคโรอะไร ตรงนู้นมันจะมีโซนให้เล่นตรงนู้นอ่ะไป เฮ้ย พาเด็กๆไปเล่นก็สำหรับโซนเล่นตรงนี้นะคะเขาให้เล่นฟรีเนาะเราจ่ายแค่จ่ายแค่ค่าที่จอดรถนะคะสองชั่วโมงสามร้อยเยนนะคะ เอามาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วมันจริงๆมันไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกก็เป็นที่เล่นสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ วันนี้เขาไม่มีอีเวนต์นะคะไม่มีการจัดการแสดงหรือว่าการจัดกีฬาใดๆก็ สภาพก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบมืดๆไม่ได้เปิดไฟเปิดไฟแค่บางจุดนะคะ <laughs> เคนเองเดี๋ยวได้หัวแตกอีกเด้อชีวิตนี่ เซดีเซดียาโฮ เซริกะเหมือนเล่นไปกลัวไปนั่นน่ะโอ้ยค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เอาเด้ <laughs> อ้ำ
当たって言う。
<laughs> อ่า
おお、
<laughs>
いいよ。いいよ。
ก็มีคนพาลูกมาเล่นบ้างนะคะแต่ไม่เยอะมีเป็นประปรายนะคะ ตรงนี้มันเป็นจุดสำหรับครอบครัวนะคะ ครอบครัวไหนที่มีเด็กเนาะ แล้วจะพาเด็กมาดูการแข่งขัน มาดูคอนเสิร์ต มาดูกีฬา มาดูอะไรก็แล้วแต่ ก็จะสามารถจองตั๋วมานั่งดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปเล่นอยู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นั่งดูตรงนี้แล้วก็ในระหว่างนั้นถ้าเด็กๆเขาเบื่อเขาก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้ทุกคนแบบว่า แต่คิดว่าตั๋วน่าจะแพง คิดว่าตั๋วน่าจะแพงอยู่เด้อ ไม่เคยมาหรอก แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะแพงแหละ
ママと
อะไรคะ โอ้อย่าไปเล่นกับแม่ อ่ะโอเคโอเค เอาทุกคนตอนนี้เด็กๆก็เล่นกันจนหนำใจแล้วนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพ่อบ้านเขาเป็นคน request เขาบอกว่าเขาจะขึ้นนี่ มันจะเป็นบันไดเลื่อนนะคะ ให้ขึ้นไปดูวิวด้านบน เป็นจุดที่สูงที่สุดตรงนู้นนะคะ นี่ตรงนู้นนะคะ จุดที่สูงที่สุดในซัปโปโรโดมแห่งนี้เนาะ เราสามารถขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชมวิวได้ แต่ว่าก็จะต้องซื้อตั๋วไปนะคะ ก็เด็กก่อนประถมไม่เสียเนาะสองเคนโตะกับเซริกะไม่เสียนะคะ แต่ว่าจะเสียทาคุมิแล้วก็พ่อกับแม่นะคะอ้าวตู้ขายตั๋วอัตโนมัตินะจ๊ะ ผู้ใหญ่สองท่าน เด็กประถมหนึ่งท่าน แล้วก็ฟรีสองคนนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์สองคน
怖いよ。
セイカの手、あったかいよ。
อ๋ออัตตะไคร้นะ
どうやって戻る？
เอายังมีต่ออีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ
こっち見て、あのね。ねえ。ねえ。なんだよ。
โอ้ยสูงมากเลย ทุกคนสูงมาก
怖い。
ขาสั่นเด้อเฮ้ยเคนโตะ
これエレベーター。
โอ้ย หมวยยืนไม่อยู่แล้วหมวยเสียว มีแต่คนเสียว โอ้ย กว่าจะขึ้นมาถึงข้างบนทุกคน ขาสั่นไปหมดเลย ขาสั่นไปหมดเลย
怖いよ、これ。
นี่นะคะ ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบสาม เมตรนะคะ ตรงนี้ ไปดูฝั่งนู้นกัน เฮ้ไปดูฝั่งนู้นกันจ้ะ ฝั่งนู้นจะมองเห็นวิวนะจ๊ะ นี่ นี่นะคะ วิวของเมืองซัปโปโร นี่โอ้ย ที วี Tower อยู่ตรงนู้น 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 <laughs> ที วี Tower ของซัปโปโร เห็นแล้วแวบๆนะคะ นี่ ต่อไปเราจะไปหาข้าวกินกันนะจ๊ะ หิวข้าวแล้วนะคะ
そうか。
食べれるね。
うん。痛いのとか。
はい。
え、ゆっくり食べな、ゆっくり。
ケント戦争ばติดหัว
写真撮った？
頭の上にそばがついてる。
どこ？
อ้าวถึงห้องแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนะคะ เปลี่ยนชุดกันไปเล่นน้ำไปเล่นสวนน้ำข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วสองคนนี้มันมา มันมาอินอะไรกับวิวข้างนอกนี่ฮะเราจะต้องไปเอาชุดยูกาตะ นี่เขาเอามาเปลี่ยนให้แล้วนะคะ เมื่อวานเราใส่ไปแล้วคนละชุด วันนี้เขาเอามาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นชุดแบบนี้มีของเด็กด้วยนะ คนละชุดนะคะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ นี่ชุดแบบนี้นะจ๊ะ
元気？はい、こっちもつけてね。
ไอเซริกาเอสเซริกาชิกาเด้อ้าวเราจะเอาผ้าเอาผ่อนมาทำไมนี่ ไอ้ฟุกุไอ้ไอ้โอเคเดส อันนี้ของใครทาคุมิคุงเดส
ว้าวว้าววิววิววิว
ゴミ入れたらダメだって。
ไอเอ็มเคนโต เคนโตมานี่เคนเคนโตเดส
え
เอ็มไอไอこれทาคุมิเราจะไป
こうだよ。
เอ่อไปเล่นน้ำนะคะ พาเด็กๆไปสวนน้ำก่อนเนาะแล้วก็สวนน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับออนเซ็นเลยนะคะ พอเราเข้าสวนน้ำเสร็จเราก็จะไปเข้าออนออนเซ็นต่อเลยนะคะ ก็เลยจะไปรวดเดียวให้เสร็จเลยนะคะสองอย่างเนาะอ่ะทุกคนมาดูชุดพี่ทาคุมิ ชุดยูกะตะเราใส่นะคะ แต่ว่าข้างในจะเป็นข้างในจะเป็นชุดว่ายน้ำเป็นกางเกงว่ายน้ำนะคะแล้วก็เป็นหมวกเนาะนี่นะคะแล้วก็พอเราไปถึงข้างในเนี่ยเราก็จะถอดยูกะตะออกแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำนะคะ พอเราเล่นน้ำเสร็จเราก็จะมาเปลี่ยนชุดใส่ยูกะตะอีกรอบนึงนะคะ แม่ก็ใส่เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยนะจ้าใส่มั่วๆนะจ้ามัดไม่เป็นหรอกมัด มัดไม่สวยหรอกก็ใส่ไปนะจ๊ะแต่ว่านะคะทุกคนถ้าเราเข้าไปด้านในแล้วแน่นอนนะคะ เราไม่สามารถถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูได้นะคะ ยังไงก็ เราก็จะจากลากันแต่เพียงตรงนี้นะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำแล้วก็ไปลงออนเซ็นนะแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ตอนที่เราออกมาจากออนเซ็นแล้วนะคะ อ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง Are you ready?
ゴー
Go! ไปเล่นน้ำกันจ้าทุกคน แล้วก็ไปลงออนเซ็นด้วยนะจ๊ะ กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ ทุกคนก็ไป ไปเล่นสวนน้ำมาเนาะเล่นสวนน้ำเสร็จเราก็แช่ออนเซ็นต่อเลยนะคะ ซึ่งสวนน้ำกับออนเซ็นมันเชื่อมต่อกันนะคะ ก็สามารถ
これやって。
อืม ก็สามารถ จบโตโอ้ยยังนี่ เอ้า เสื้อหลุด ตอนนี้คือ อยากจะบอกว่าหน้าสดมากนะคะ เพราะว่าออกจากออนเซ็นก็ออกมาทั้งอย่างนี้เลยเนาะ แล้วไม่ได้เป่าผมมาด้วยนะ ไม่ได้เป่าผมทาครีมมาเลย เพราะว่าจุดที่เขาให้เป่าผมอ่ะ คนมันเต็ม ทุกคนวันนี้คนเยอะมากวันศุกร์นะคะ คนมาเช็คอินตั้งแต่เช้า คนต่างชาติมาเที่ยวที่นี่ออนเซ็นที่นี่เยอะมากนะคะ แล้วมันทำให้แบบว่า ไปตรงนู้นก็เต็ม ตรงนี้ก็คนเยอะ ตรงนู้นก็คนเยอะ ก็เลยไม่ได้เป่าผมมา ก็กลับมาถึงที่ห้องก็มาเป่าผมที่ห้องนะคะ อยากจะบอกว่ามันฟินมากทุกคน สิ่งที่ฟินมากที่สุดก็คือการไปนั่งออนเซ็นข้างนอกนะคะ มันเป็นบ่อที่อยู่ด้านนอก แบบว่าให้นั่งชมวิวได้อย่างนี้นะคะ มองเห็นต้นไม้ มองเห็นหิมะข้างนอกอะ่ะ แล้วอากาศเรานั่งแค่นี้เนาะ ข้างล่างก็เป็นน้ำอุ่นใช่ไหม แล้วข้างบนก็เป็นอากาศเย็นๆอ่ะ แล้วมันฟินมาก มันแบบ อยากนั่งนานๆสักครึ่งชั่วโมง แต่ว่านั่งไม่ได้เพราะว่าไปกับเซริกะเนาะ เซริกะเขาก็ได้แค่แป๊บเดียวอย่างนี้นะคะ ก็เลยอ่ะออกมา เราไปเล่นสวนน้ำมาสองชั่วโมงเลยนะทุกคนสองชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้แบบเด็กๆแบบโอ้โห เมื่อวานเล่นชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเพราะเรามาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานเล่นชั่วโมงครึ่ง ส่วนวันนี้ก็เล่นสองชั่วโมง แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นประมาณ เราอยู่ในออนเซ็นเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วทั้งอาบน้ำทั้งอะไรก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาที่ห้องแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะออกไปทานข้าว ไปทานข้าวที่รีสอร์ทของ โรงแรมนะคะ ก็เราจะไปทานข้าวกันทั้งชุดชุดนี้เลยนะ ชุดยูกาตะเลยนะคะ ไปกันทุกคนแบบนี้นะคะ อ้าวหิวข้าวหรือยังโอนากาชิตะ เออไปไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้าทุกคน
この下あるの。あ、スイカ置いてかれる。
โรงอาหาร มันมีโรงอาหารอยู่สองที่นะทุกคนมีที่เล็กกับที่ใหญ่นะคะ เมื่อวานเรากินที่เล็กนะ แต่วันนี้วันนี้เรามาที่ใหญ่นะ เขาให้มาตรงนี้นะคะ โอ้ยใครจะไปคิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ แล้วคนเยอะมาก โอ้ย อ่ะไป ไปกินข้าวกันไป
肉食べたい。ねえ、お母ちゃん、開い、開いちゃった。ポテトどこにある？手で取れた。しかも開いちゃった。
อร่อยไหมคะ
おいしい。じゃあ、あの、水みたい。
โอ้ยในโรงแรมนี้เขาก็มี game center เป็นของตัวเองด้วย โอ้ย มีที่ให้เล่นเกมเป็นของตัวเองด้วยโรงแรมนี้มันสุดยอดจริงๆเลย <laughs> เอาไม่ต้องหยอดเงินก็เล่นได้นะจ๊ะ <laughs> เล่นสมมุติเอา ไม่ต้องหยอดเงินก็เล่นได้จ้ะ ไม่ได้เอาตังมาด้วย ไม่ได้พกเงินมาด้วยはい、ケントとセリカ、後ろ座って。うん、はい。え？
はい。はい。あ、あの、札幌駅には交差点がある。はい。降りる、降りる、ケント、ちょ待って。降りる、降りる。あの、ドアが開くところ下。今。
ถึงห้องสักที ถึงห้องสักที ง่วงนอนแล้ว ไหน มาดูซิว่า นี่ พนักงานเขามาปูที่นอนให้แล้วนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยสวยงามนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ โอ้เคนเคนโอ้เคน
テリカのタブレットは
อะไรคะลูก อ่าอยากดูแท็บแท็บเล็ตเหรอ อยากดูแท็บเล็ตเหรอลูก
テリカのタ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนอนกันหมดแล้วเด็กๆนะ เหลือแค่พ่อบ้านนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านจะไปลงออนเซ็นก่อนนอนอีกรอบนึง แต่ว่าแม่กับเด็กๆไม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้เด็กๆเล่นเกมอยู่
ティッシュ。
อะไรคะ ฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ケン
เออ
こうし
ตอนนี้พี่ทาคุมิกับพี่เคนโตะเล่นเกม เล่นเกมอยู่นะคะ อ้าว
ケン、なんでなんですんの？
โอ้ยไอตัวนู้นก็หาอะไรเนาะ
まあいいや、バイバイ、先行くわ。
อยู่ในกระเป๋าสีดำนะ黒いカバンの中にあるの
いや、早く行くよ。
หาแท็บเล็ตอยากจะมาดูการ์ตูน
じゃあ俺一番上行くわ。
มวยน้อยนี่ เอาได้เวลานอนแล้วเนาะจ้าทุกคนนี่
クマ。
อันนี้ที่นอนนะคะ เราไม่ได้ปูเองเนาะก็เขาจะมีพนักงานของทางโรงแรมเขามาปูให้นะคะ ในช่วงที่ ในช่วงที่เราไปกินข้าวเย็นเขาก็จะเข้ามาปูให้นะคะ กลับมาถึงห้องก็จะได้เจอสภาพแบบนี้นะคะ เป็นที่นอน ตามจำนวนคนจำตามจำนวนคนพักนะคะสำหรับที่เรามาที่นี่นะคะ ทุกคนเรามาเนาะครอบครัวเราห้าคนนะคะ ห้าคนเรามากันสามวันสองคืนนะ เรามาค้างสามวัน เอ้ย เรามาค้างสองคืนนะคะ ก็ราคารวมทั้งหมดนะคะห้าคนนะคะ ก็เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสามพันนะคะ เกือบเกือบเกือบเจ็ดหมื่นสี่พันเยนนะคะสำหรับใครที่นะคะ มีลูกเล็กเนาะมีลูกที่แบบว่าอยู่กำลังอยู่ชั้นประถมอะไรอย่างเงี้ยหรือกำลังจะขึ้นชั้นประถมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พาเด็กๆมาเล่นได้นะคะ พาเด็กๆมาเล่น สวนน้ำเนาะแล้วก็ได้ลงอ่างด้วยได้ลงแช่อ่างด้วยนะคะ อ่างออนเซ็นสำหรับใครที่
ここに置かない方がいい。あっちに置かない。
อยากมาหน้าหนาวก็ ที่นี่หิมะค่อนข้างตกบ่อยนะคะ ก็คิดว่าถ้ามานอนที่นี่ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอหิมะตกนะคะ ความหิมะที่เป็น powder snow ของเอ่อ hokkaido นะคะ ก็อาจจะได้เห็นกัน พรุ่งนี้เราก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะเอาขอนอนก่อนละกันนะคะ ทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ฮิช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 ิ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะกำลังจะไปทานข้าวเอ่อข้างล่างนะคะทานอาหารทานอาหารเช้ากันนะคะแต่ว่า
ねえ。お父ちゃん。
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ
父ちゃん。
<laughs> แต่ว่าที่อยากจะให้ทุกคนดูนะก็คือ
あの、
อากาศข้างนอกนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้คืออากาศข้างนอกคือร้ายแรงมากเลยนะคะคือเอ่อหิมะตกหนักมากหนักหนักกว่าตอนตอนหกโมงอีกนะคะตอนหกโมงเนี่ยคือตกมาแบบว่าตกมาพอให้ชื่นใจนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเริ่มหนักอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดไปกินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาคอยดูกันว่าหิมะจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะไปทานข้าวเช้ากันอาเซริกะโอไฮโยก่อนค่ะโอไฮโยค่ะ
さあ。俺二人。あ、そういや。
โอไฮโยค่ะโอ้ยหน้าบวมเชียว
あ、エレベーターここにある。
อาเคนโตโอไฮโยก่อนครับ
あれしたしたか。
เอ้า
なんで？
ไปกันหลายคนนี่เห็นไหม <laughs> ไปกันหลายคน はい。อืมน่าอร่อยจังเลยนะ <laughs> 面白い顔してるね。 <laughs> うん、ほっぺほっぺ、ここここ。ね。อันนี้ของโอก้าซังนะคะ ของโอโต้ซังすごいね。
やったー。
うわー、すごいな。
じゃあ、ここでいい？
コーラいる？
死ぬよ、死ぬ。
ก็เรียบร้อยกันไปนะคะ ทุกคนสำหรับทริป สาม วัน สอง คืนกับเรานะคะ ก็เป็นทริป เอ่อพาเด็กๆมาเที่ยวช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็เด็กๆก็สนุกสนานกันไปนะคะ ยังไงก็แนะนำนะคะ ทุกคนที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ วิวโฮเทลนะคะ โจซังเคเนาะก็ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลาน แบบว่าอยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ได้แช่ออนเซ็นด้วยนะ ได้เล่นสวนน้ำสนุกสนานนะคะ ก็แช่ออนเซ็นพร้อมกับบรรยากาศด้านนอกนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ ยังไงก็แนะนำที่นี่นะคะ hokkaido นะคะ บ้านเราเนาะยังไง ฝากด้วยนะคะ โรงแรมแห่งนี้นะมาเที่ยวกันนะคะทุกคนอ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย